ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องนอกรถรถเราต้องล็อกอยู่
อือฮึ
เราต้องล็อกแบบนี้นะครับเราใช้ปุ่มล่างสุดเลยกดค้างไว้
อือฮึ ครับ
กดค้างไว้ประมาณสักห้าวิครับพอครบห้าวิเดี๋ยวก็ปล่อยแต่เขาก็ auto start ให้ ครบเวลาแล้วก็ปล่อยเลยแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องแบบนี้นะครับเราไม่ทำอะไรกับรีโมทเลยเราปล่อยไว้อย่างนี้นะอีกสิบนาทีมันจะดับเครื่องเอง
อืม
แต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องแล้วเรากดรีโมทคลายล็อกหรือกดล็อกหรือกดเปิดฝาท้าย รถมันจะไม่ดับเครื่องแล้วทีนี้ต้องไปดับที่บนรถเลยกดดับที่นี่ก็ไม่ได้ต้องไปดับที่ตรงนู้นครับ
อืม อืม อ๋อ
แต่ถ้าเราสตาร์ทแล้วสตาร์ทโดยรีโมทละแล้วเราไม่กดอะไรเลยเราจะดับเครื่องอีกก่อนเวลาสิบนาทีเราดับเองได้กดรีโมทตรงนี้ดับได้เลยนะครับกดดับนี้ได้เลย
อืม แล้วเวลาสตาร์ทแล้วเราเข้ารถก็คือ กด
ครับผมแต่ถ้าเรา
ปลดล็อกเฉยๆอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คือถ้าเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมท เราก็กดคลายล็อกแล้วขึ้นไปก็ขับรถได้เลย
อ๋อโอเคครับ
ไม่ต้องไม่ต้องกดอะไรอีก
อือฮึ
นะครับถ้าสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทดับเครื่องด้วยรีโมทปุ่มประตูไม่เปิดนะครับเขาก็จะล็อกอยู่ รถต้องเปิดเองแบบนี้นะ แล้วก็ ตัวปุ่ม push start นะถ้าพี่สตาร์ทเครื่องพี่ต้องเหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกมีไฟติดสีฟ้านะแล้วก็แตะหนึ่งที แตะเขาก็จะ auto start ให้ครับ auto start ให้ ในระหว่างขับรถตัวนี้มันจะต้องมีระบบ auto lock ให้ ในระหว่างที่เราขับรถมันจะ auto lock ให้อัตโนมัติ
อืม
ล็อกให้แบบนี้
ครับ
นะครับในระหว่างที่เราขับรถอยู่แบบเนี้ยถ้าเราเดินทางสตาร์ทเครื่องอยู่ เรา แวะเข้าห้องน้ำห้องน้ำปั๊มหรือแวะธุระนะเราลงจากรถได้โดยไม่ต้องดับเครื่อง
อืม
เราลงมาอย่างนี้เลยสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เปิดแอร์ไว้ได้ ใช้รีโมทล็อกได้ ล็อกไว้อย่างนี้เลย
โอ้
เราล็อกไว้ กลับมาก็คลายล็อกขึ้นขับรถได้เลยครับเครื่องไม่ดับขับต่อได้เลย
อืม
ขับต่อนี้ได้เลย
อืม
แล้วก็ พอเราขับรถเสร็จนะครับดับเครื่องเขาจะมีระบบคลายล็อกให้อัตโนมัตินะถ้าเราดับเครื่องนี้ เขาจะมีระบบคลายล็อกอัตโนมัติให้ครับ แล้วก็ตัวปุ่มนะ ตัวปุ่มเนี่ย ถ้าเราต้องการเปิดกุญแจรถโดยไม่สตาร์ทเครื่องเช่นเราจะเปิดวิทยุฟังหรือจะชาร์จโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะโดยไม่สตาร์ทเครื่องแล้วแตะเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แตะเข้าไปหนึ่งครั้งจะเป็นสัญญาณ เอ ซี ซี ก็จะเปิดวิทยุได้ เปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์ได้แตะเข้าไปอีกทีจะเปิดไฟหมดทั้งคันเลย แต่อีกทีมันก็จะปิดอย่างนี้นะครับมันจะวนแต่ถ้าจะสตาร์ทต้องเหยียบเบรกก่อนแล้วถึงแตะ สตาร์ท ดับเครื่องก็เหยียบเบรกก่อนแล้วก็กดอย่างนี้นะ แล้วก็เจ้าปุ่มตัวเนี้ยมันเป็น push start ตัวนี้มันเป็นการขโมยด้วย ก็คือถ้าเราล็อกไว้อย่างนี้นะ เราล็อกไว้มีคนเข้าไปขโมยรถงัดเปิดประตูเข้าไป มันไม่ให้สตาร์ทครับมันจะเป็นการขโมยด้วยก็คือมันจะ auto alarm ไม่ให้สตาร์ทอย่างเงี้ย มันจะสตาร์ทไม่ได้ เราต้องคลายล็อกก่อนคือถ้ารีโมทไม่อยู่เราล็อกไว้เนี่ยมันสตาร์ทไม่ได้ต้องมีรีโมทอยู่ด้วยนะครับ ถึงจะอนุญาตให้สตาร์ทเครื่องได้แบบนี้ ก็ ฝาท้ายครับ ฝาท้ายนี่จะสตาร์ทเครื่องอยู่หรือดับเครื่องก็เปิดได้ครับฝาท้าย เดี๋ยวลองให้ดู ตัวนี้สามารถเปิดฝาท้ายรีโมทได้ ถ้าเราล็อกรถอยู่เราต้องการเปิดฝาท้ายก็กดค้างยาวเลยครับใช้ปุ่ม unlock ตรงนี้นะ
อืม
กดค้างยาวเลยห้าวิครับ ห้าวิเขาก็เปิดให้เลยโดยประตูไม่เปิดนะครับก็เปิดให้แค่ฝาท้าย
อืม อืม
นะเราสามารถเลือกเปิดแค่ฝาท้ายโดยไม่ต้องเปิดประตูรถได้ แต่ถ้าเราต้องการเปิดหมดเลยเรากดคลายล็อกก่อนกดคลายล็อกประตูมันก็จะเปิดหมด แล้วถึงกดย้ำคลายล็อกเข้าไปอีกทีนึงห้าวิมันก็จะเปิดฝาท้ายให้ ตัวฝาท้ายเนี่ยถ้าลูกค้าจะให้มันขึ้นแบบขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ใส่สปริงซื้อสปริงมาใส่
อ๋อสปริงข้างใต้
อ่ามันจะเป็นสปริงดึงตรงเนี้ยใส่ซ้ายขวาเป็นสปริงที่ขายตามพวก Shopee อ่ะเอาสปริงมาเกาะมันก็จะเปิดขึ้นสูงเลย อ่ะตัวนี้ก็จะมี smart key ด้วย ตัว smart key เนี่ยคือถ้าเรา ถ้าเราจอดรถไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วเราไม่ล็อกรถเลย เราถือรีโมทไปจากรถเลยห่างจากรถสามเมตรมันจะ auto lock ให้ โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรนะครับก็เดี๋ยวลองให้ดู ประมาณสามเมตร ตัวล็อกให้ เข้าใกล้ระยะหนึ่งเมตรครับมันก็จะ auto คลายล็อกให้ ระยะประมาณเมตร เปิดประตูได้ ตัวเนี้ยเวลาเราอยู่บ้านถ้าเราถือรีโมทเข้าใกล้ใช่ไหมมันก็จะคลายล็อกเดินออกไปมันก็จะล็อกเราปิดได้ครับเราก็กดล็อกไปหนึ่งทีแบบนี้ ถ้าเรากดล็อกปุ๊บมันจะไม่ auto ละเราถือเข้าถือออกได้จะขึ้นรถก็ต้องคลายเอง ครับ เราก็คลายเองแบบนี้ แล้วก็ตัวเนี้ยลูกกุญแจมันซ่อนอยู่ในนี้นะมันจะมีตัวสไลด์ สไลด์ไปทางนี้สไลด์แล้วก็
แล้วไอ้ตัวนั้นมา
มี มีลูกกุญแจซ่อนอยู่ในนี้
อ๋อ
แล้วก็ ทั้งคู่เลยครับกดลูกศรสไลด์ไปด้านนี้ชุบก็ดึงออก
อืมอันนี้ผมปั๊มได้ไอ้
มีลูกกุญแจใช้ ใช่ปั๊มไว้ใช้ไขแทนรีโมทได้แล้วก็ลูกกุญแจเนี่ยใช้เปลี่ยนถ่านได้ก็เอาใส่งัดเลยมันไม่มีน็อตงัดงี้เลย
ตัวไว้อย่างนี้ อ๋องั้นนี่ขึ้นไปเลย
ใช่งัดเปิดเลยไม่มีน็อต
อืม
ถ่านก็เซเว่นมีครับ
อืม
ตัวนี้ ตัวเนี้ยมันเป็นการขโมยใช่ไหมถ้ารีโมทเสียรีโมทพังถ้ารีโมทไม่อยู่เนี่ยหรือรีโมทมันมีปัญหาก็ถอดดอกกุญแจออกมาไขเปิดเข้าไป แล้วก็ยกเลิกระบบครับมันมีตัว reset ให้ reset อยู่ตรงนี้ ครับ